สวัสดีนักเรียนชั้นม สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องแต่งตัวให้ดูดีนะคะ ในรายวิชาการดำรงชีวิตและการอาชีพหนึ่ง หรือว่าการงานอาชีพนั่นเองนะคะ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย ข้อหนึ่งก็คือความสำคัญของเสื้อผ้าแล้วก็การแต่งกายนะคะ ข้อสอง การเลือกใช้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย ข้อที่สามนะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้า ให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่ สภาพอากาศ รูปร่าง แล้วก็สีผิวของเรานะคะ ข้อที่สี่สุดท้ายก็คือการเลือกใช้เครื่องแต่งกายนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเรียนถึงเรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเนาะ ในข้อย่อยของหัวข้อที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกกันเลย ความสำคัญของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ มีอะไรบ้างก็คือ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ จะช่วยอำพรางหรือว่าปกปิดร่างกายของเราได้ อ่า อันตรงกลางก็คือช่วยให้ร่างกายนะคะ ทนต่อสภาพอากาศร้อน อากาศหนาว แล้วก็ฝนตกได้นะ ก็คือช่วยให้เรานะคะ ปรับสภาพ ปรับตัวไปกับสภาพอากาศได้โดยเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ อันต่อมาก็คือช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพแล้วก็ความมั่นใจให้แก่ผู้สวมใส่นะคะ โดยที่ เสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถช่วยอำพรางหรือว่าปกปิดส่วนที่เราไม่มั่นใจได้ด้วยนะคะ เช่นแผลเป็นหรือว่า รูปร่างใครที่ ต้องการจะอำพรางให้เราดูผอมดูเพรียวขึ้นหรือว่าดูมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้เหมือนกันนะ อันที่สี่นะคะก็คือแสดงถึงมารยาททางสังคมที่ดี เมื่อเราสวมใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะสมกับโอกาสหรือสถานที่ที่เราจะไปนั่นเองนะคะ อันสุดท้ายก็คือแสดงถึง ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของผู้สวมใส่นั่นเอง อ่าแสดงยังไงก็ตัวอย่างเช่นนะคะ ชุดประจำชาติ อ่า ซ้ายสุดเลยเนาะก็จะคือชุดประจำชาติของประเทศเรานั่นเองประเทศไทยนะคะ อันถัดมาก็คือชุดประชุดประจำชาติเกาหลีนะคะอ่าจะเห็นบ่อยๆในซีรีส์เกาหลีใช่ไหม อ่าอันต่อมาก็คือชุดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นชุดของอินเดียนะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นประเทศที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเนาะที่เราคุ้นเคยกันนะคะ อ่า หัวข้อถัดมานะคะคือการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ มาที่หัวข้อ สองจุดหนึ่ง ก่อนก็คือเราจะ มาเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสแล้วก็สถานที่นั่นเองนะคะ อ่า ชุดที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะคิดถึงไหม ไม่ค่อยได้ใส่เนาะ เป็นชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนสามารถใส่มาโรงเรียน ใส่เป็นไปร่วมงานศพ ไปงานบวช ไปช่วยงานสำคัญทางศาสนา หรือว่าใส่ไปร่วมกิจกรรมต่างๆในนามของสถานศึกษาในนามของโรงเรียนนะคะ เอ่อ เป็นชุดที่ เขาเรียกว่าอะไร คือใช้ประโยชน์ได้ในงานทั่วๆไปเลยนะคะ ถือว่าแสดงถึงความสุภาพเรียบร้อยได้ด้วยนะคะ ชุดนักเรียนก็ควรสวมใส่ ในรูปแบบที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็คือชุดนอน ชุดนอนเป็นชุดที่จะต้องสวมใส่สบายเนื้อผ้าบางเบานะคะ ผ้าที่ใช้ทำชุดนอนก็เช่นผ้าสำลี ผ้าป๊อปปิ้นนะคะ ผ้าออกฟอร์ดนะคะ ชุดนอนควรจะมีตะเข็บเย็บให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เราเกิดการระคายเคืองเวลาที่เราพลิกตัวเรานอนหลับนะคะ หรือว่าแบบเรานอน นอนตะแคงอย่างนี้ใช่ไหม เอ่อ ถ้าชุดนอนที่มันมีตะเข็บน้อย มันก็จะทำไม่ทำให้ผิวของเราเป็นรอยนะคะ หรือว่าเกิดอาการกดทับ แล้วก็ทำให้เกิดอาการคัน หรือว่าระคายเคืองได้นั่นเองนะคะ ชุดนอนก็จะมีทั้งแบบที่เป็นเสื้อแล้วก็กางเกงสองชิ้น ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะใส่ชุดนอนที่มันสบายขึ้นก็คือที่เป็นกระโปรงนะคะ ต่อมาก็คือชุด อยู่บ้านนะคะ หรือชุดเล่นนี่แหละ นะคะ ชุดไพรเวทนะคะ จะเป็นชุดที่ มีรูปแบบเรียบง่าย ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆเวลาอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นชุดชิลๆเนี่ยเนาะ ก็เช่นเสื้อยืดนะคะ กางเกงขาสั้นหรือว่าขายาว หรืออาจจะเป็นกระโปรงชุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็ควรเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย ระบายความร้อนได้ดีนะคะ อันถัดมาคือชุดกีฬา ชุดกีฬาที่ใช้สำหรับ เล่นกีฬานะคะ จะต้องมีรูปแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับกีฬาที่เราจะเล่นนะคะ แต่ว่าเนื้อผ้าส่วนใหญ่เขาจะใช้เนื้อผ้าที่เหมือนกันนะ เช่นชุดว่ายน้ำ ชุดยิมนาสติก มันก็จะมีความยืดหยุ่นที่สะดวกต่อการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็คือชุด ชุดไปเที่ยวนะคะ เป็นชุดที่ใส่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่เราจะไปอ่ะ เช่นสวนสัตว์สวนสนุก ไปห้างอะไรเงี้ย ก็จะควรจะเป็นชุดที่มันสุภาพแล้วก็ อาจจะ ตามสมัยนิดนึงเนาะ จะต้องแบบนำแฟชั่นก็ได้ หรือว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เอ่อ ที่สำคัญเลยก็คือคำนึงถึงกิจกรรมที่เราจะไปทำนั่นเอง ก็ใส่ให้มันสวม เอ่อ ก็เลือกที่มันสวมใส่สบายนะคะ อ่า อันนี้ก็คือชุดที่เราจะไปร่วมงานศพนะคะ ก็ควรเป็นเสื้อผ้าสีขาวหรือสีดำแบบสุภาพ ซึ่งเป็นสีที่แสดงถึงการให้เกียรติ หรือว่าแสดงความเสียใจแก่เจ้าภาพงานศพแล้วก็ผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อมาชุดไปทำบุญที่วัด หรือไปร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เช่นตักบาตรถวายสังฆทานนะคะ ก็ควรที่จะเป็นชุดที่มีสีอ่อน แล้วก็มีรูปแบบที่สุภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายอาจจะสวมเสื้อเชิ้ตนะคะ แขนสั้นหรือแขนยาว สวมกางเกงขายาว แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ควรสวมเสื้อที่มันมีแขน แล้วก็คอไม่กว้างนะคะ แล้วก็อาจจะสวมใส่กระโปรงหรือผ้าถุง หรือว่าชุดที่มันมีความยาวปกปิดหัวเข่านั่นเองนะคะ ชุดถัดมาก็คือชุดในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นการไปร่วมงานมงคลสมรส งานราตรีสโมสร งานเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆค่ะ ก็ควรที่จะเป็นชุดที่มีสีสันสดใส มีรูปแบบลวดลาย มีการตกแต่งที่อาจจะค่อนข้างหรูหรานิดนึง หรือว่าเป็นชุดที่ เข้ากับธีมที่เจ้าภาพเขากำหนดมา เดี๋ยวนี้เขาจะนิยม เวลามีงานแต่งงานเนาะ เขาเจ้าภาพเขาจะชอบกำหนดสีมาเนาะ เพื่อให้ ผู้ร่วมงานเนี่ยแต่งกายไปในทางเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าชุดรูปแบบทั่วไปก็คือจะเป็นผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวผูกเนคไทแล้วก็อาจจะสวมสูททับนะคะ แต่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยนิยมกันถ้าถ้าจัดงานกลางแจ้งเนาะ มันค่อนข้างร้อนนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะสวมชุดที่ ส่วนใหญ่จะเป็นจากผ้าลูกไม้ ผ้าไหม หรือว่าผ้าเครป ผ้าตวน ผ้าชีฟองที่มันจะมีความเงาเล่นกับแสงนะคะ จะนำมาตัดเป็นชุดพวกชุดกระโปรงชุดราตรีแล้วมันจะสวยมากเลย อันถัดมาก็คือชุดใส่ไปทำงานนะคะ ชุดที่สวมใส่ไปทำงานค่ะ ก็ควรที่จะมีรูปแบบที่สุภาพ มีสี มีลวดลวดลายที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นชุดทั่วไปที่ที่ทำงานเขาไม่ไม่ได้กำหนดยูนิฟอร์มเนาะ เป็นแบบออฟฟิศทั่วไปเขาก็จะแต่งกายประมาณใส่สูทหรืออาจจะไม่ใส่สูทก็ได้ ก็ผูกเนคไทใส่กางเกงขายาวนะคะ ผู้หญิงก็จะสวมเสื้อที่มันมีปกมีแขน เช่นเสื้อเชิ้ตนะคะ หรือว่า สวมกระโปรงให้ความยาวเสมอเข่า ซึ่งรูปแบบนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ชุดในการทำงานเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ ประเภทของงานที่เราทำอาชีพของเราเนาะหรือว่า กิจกรรมในอาชีพต่างๆ เช่นถ้าเขาต้องไปออกนอกสถานที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องสวมแต่กระโปรงเท่านั้น ก็อาจจะสวมกางเกงก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับงานที่ทำ อันนี้จะเป็นแบบทั่วไปเฉยๆที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ อ่า ต่อมาก็คือ อ่า การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ ประเทศไทยของเรามีทั้งหมด สาม ฤดูกาลเนาะ อันแรกก็คือ สภาพอากาศที่มีการมีฝนตกหน้าฝนนั่นเองก็ สวมชุดกันฝนนะคะที่ตัดเย็บจากพลาสติกเนาะ มันจะช่วยกันละอองฝนกันน้ำฝนได้ดีนะคะ จะมีทั้งแบบที่มันเป็นชุดคลุมหรือว่าจะเป็นกางเกงสองชิ้นแล้วสวมทับเสื้อผ้าปกติก็ได้นะคะ เหมือนในรูปตัวอย่างนี้ สีแดงจะเป็นแบบชุดคลุมนะคะ เป็นรูปแบบส่วนใหญ่ที่เราจะใส่กันเพราะมันค่อนข้างสะดวกแล้วก็สวมทับไปเลยนะคะ ส่วนแบบสีเขียวจะเป็นแบบแยกชิ้นก็คือมีแบบเสื้อกับแบบกางเกงนะคะ อันนี้ก็คือชุดกันฝน ต่อมาฤดูหนาวนี่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเนาะบ้านเราไม่ค่อยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด อากาศหนาวเราก็จะสวมชุดที่มันกัน กันหนาวกันลมได้ก็เช่นพวกเสื้อไหมพรม เสื้อแขนยาวที่ เอ่อ กันลมได้กันหนาวได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดคลุมที่ตัดเย็บจากพวกผ้าหนานุ่มนะคะ เช่นพวกผ้าสำลี ผ้าสักหลาด หรือว่าจะเป็นผ้าขนสัตว์นะคะ แล้วก็ อาจจะเสริมเข้ามาด้วยผ้าพันคอในกรณีที่มันหนาวมากเนาะ ฤดูกาลที่เราพบเจอมากที่สุดนะคะ ก็คือฤดูร้อนหรือสภาพอากาศร้อนนั่นเอง ก็สวมเสื้อผ้าที่มันบางเบาตัดเย็บมาจากผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายมันจะช่วยดูดซับเหงื่อแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายมากขึ้นเมื่อเราสวมใส่นั่นเองนะคะ เอ่อ ก็เสื้อยืดส่วนใหญ่นี่แหละก็จะทำมาจากผ้าฝ้ายนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนถึงแค่นี้ละกันเนาะ ถึงหัวข้อการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ อ่า ทบทวนนิดนึงเมื่อต้นคลิปใช่ไหม พูดถึงเรื่อง เอ่อ การเลือกใช้เสื้อผ้าเนาะ หลักการเลือกใช้เสื้อผ้า ความสำคัญของเสื้อผ้า แล้วก็การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส แล้วก็สถานที่ แล้วก็มาถึงสภาพอากาศนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างและสีผิวนะคะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ